วันนี้มากราบสรีระสัง สาธุ สาธุ สาธุมีสรีระสังขารหลวงพ่อรวย ในห้องนี้เป็นเจดีย์ของหลวงพ่อรวย ปิดแอร์นะครับในงานร้อน ขณะช่วงนี้ นะครับเป็นวันธรรมดาวันนี้เป็นวันพุธ ที่ 23 มีนาคมคนก็มากราบไหว้อยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ทำบุญตามปีเกิด
เจ้าแลกใส่ลงไป เอามาไปแลกไปสาวแล้วใส่เดือน
ยังจ้ะ มาถ่ายอีกด้าน ของ หลวงพ่อรวย ครับมีบุญวาสนาได้มากราบสรีระสังขารของท่านนะครับ ก็ทางด้านนี้ก็เป็นด้านหอของหลวงพ่อรวยนะครับ แต่ร้อนมากนะครับเข้ามาในนี้โอ้เย็นหน่อยเพราะว่าเขาติดแอร์ประตูไม้นี่แกะด้วย ลงด้วยมุกอย่างดีนะครับสวยงามมากกับประตู ช่างฝีมือดีมาก ครับคลิปนี้เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆบริเวณวัดแล้วก็จบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ เป็นเจดีย์หลวงพ่อรวย ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บสรีระสังขารของท่าน ทางด้านนู้นกำลังสร้างวิหารใหม่ บริเวณรอบๆวัดครับ ที่จริงท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านนู้นนะครับว่าจะไปกราบท้าวเวสสุวรรณแต่พอดี พากันรีบ
ไปลงอันนั้นคุณก็เอานั่น บอกเพิ่นเอาไปถ่ายวิดีโอไว้หลายงามๆให้เพิ่นเบิ่งพี่น้อง เลื่อนไปซ้ายและเลื่อนไว้ ไปแทนมาฝั่งนี้เด้อ
คุณกฤษณาบอกว่าเมื่อกี้นี้ว่าถ้าตั้งใจมาก็ได้มา นี่คือมาทำงาน
ไม่ใช่หมายถึงว่าตั้งใจมาไหว้ไม่ได้มาพอดีมาทำงานก็เลยได้มา
มาทำงานด้วยก็เรียกว่า
ทำบุญด้วย
ชีวิตของเราเนาะอิสระก็ทำงานด้วยเที่ยวไปด้วย